โบ้ง ตูม
เป็นไง
ไม่ไม่บ้งว่ะ
ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
พี่ด้ามาช่วยตี
ตีตาย
เรียบร้อย
เอาพี่ด้า
แปดแสน หกแสน
หกแสนกู
แปดแสนอ่ะ
จบ
ลอยแล้ว
ทำไมตีไม่เบรกอ่ะ หรือว่าตีขับเร็วเกิน
ผมเบรกแล้วแต่หยุดมาผมก็ขับประมาณแปดสิบอะแต่ว่าพี่ด้าอยู่ๆก็หยุด จะงักอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่ได้ยุดปีขี้อยู่ตอนเด็กตีบอลปียุดนะ
เออแต่เห็นเดินหยุดชะงักซึ่งเอาไปรถ
ต้นมาเอาตังค์ดิเพื่อน
ไปลอยลอย นี่ก็ชนไปเปี้ยเดียวเลยก็ตายขารถอันนี้
แล้วรถอ่ะพังไหม
ไม่
ไม่พังเหรอ
ยะเออรถไม่ฟังแต่กับร้อยไปใต้รถไม่มีอะไรอยู่ในรถเลยแต่ก็ไปพี่ได้ช่วยขับไปดิ
ล็อกรถไว้หรือเปล่า
พี่เชียร์เดี๋ยวพี่พี่เชียร์ไปขับหน่อยดิผมล็อกรถไว้นะ
อ่ะให้พี่ไปขับเนี่ยนะ
อืม เอาซื้ออ่า
ไปเอาไปเอารถกลับไอ้ตีอะ
ซื้อทูคิดให้ด้วยพี่เชียร์
ต้น ต้น ต้นยังอยู่ไหมนี่
ไอ้ต้นไม่เอาตังค์แล้วเย่
ไม่พี่ตอนรถพี่ตอนรถ นั่นน่ะ
ไอ้ต้นบอกมันอยู่ได้เทมตีแปดได้ก็ตีแปดแล้วนะ เอ้ยตีเจ็ดอ่ะเอ้ยตีแปดอ่ะนั่นแหละ
โซ่เหลือง
อ้าวแล้วลาว
ไอ้โจ้เหลืองหัวกล้วย
ทำไมไม่ขึ้นโซ่กลางหน้าจอแล้วแบบพูน ไอ้เจ้า
ฮะ
ไปบอกไอ้มินนี่ไงทำโซ่กลางหน้าจออันต้องควายเลย
ไม่ได้มันเป็นระบบทางมากเลย
ไม่ใช่เจ้า ไม่ต้องเจ้าแบบไม่รู้ว่า ให้เขาปรับแต่งอ่ะถ้าเขาทำได้นะน่าจะทำได้นะ
ต้นมีเอ้ยตีมีรถคันเดียวเหรอ
ครับ
นี่เดี๋ยวพี่เอาไปนะนี่
โอ้ตาย ไอ้ซื้อรถนู้นเลยไปเอากลับไปเลยรถทั่ว
หกหมื่นอ่ะตี
ฮะ
หมื่นอ่ะ
ไม่เป็นไรผมจะใช้พลังในการฟ้องแอด
ฟ้องเอสเนี่ยนะ ตีผิดเองไม่ใช่เหรอถ้านับสถานการณ์แบบเนี้ย
ฟ้องแอด ไม่คือจริงๆแล้วมันผิดที่เซิร์ฟเวอร์เพราะเซิร์ฟเวอร์มัน มันดีมัน
เรียบร้อย
เนี่ย
อ้อแดง สลัดผัก แดงกำลังตอนกูกำลังจะโค้งเลยถอยหลังกลับเลยกู
แต่เดินก็ตายกันสิได้
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับเวลาเซิร์ฟเรีย มันจะ bug ถ้าเราขยับอ่ะ
หายแล้ว
โอเค
มองซ้ายมองขวาเลี้ยวออกมาบูมรถสปอร์ตมันจะไหนไม่รู้
เมื่อกี้เกือบไปแล้วเพื่อน
รถใครเอเชียรถเอเชียหรือเปล่า
ใช่
ที่ขี่ถอยหลังเลยนี่ อ๋อนั่นโอ๊บ
อะไรอ่ะ
จอดอยู่ต่อหน้ากู อ้อ แดงกี่ล้านรอบแล้วครับ
ถ่ายรูปไว้ได้เวลาแดงอ่ะ ไว้ฟ้องถ้าเกิดรถเองระเบิดเลยขึ้นมา
ฟง
เอ้า
อะไรเสียโอ้ ว้าวมึงชนกันเอง ไอ้เสียฟ้องเลยกูไม่เกี่ยวกับมึงนะกูขอบอกเลย
อ้าวเดี๋ยวผมออกจากเกมก่อนแล้วเดี๋ยวไปนันดู
เสีย
ฟ้อง
เสียรถกันทุกคนเลยครับ
เออ
ทุกคนเลยเหรอ
มาไม่ใช่กูมึงกับไอ้อีกคันนึงอะเสีย
เอ้า ฟ้องไหม
ฟ้องเลยมึงอะฟ้อง
ในตัวเพิ่งมีปืนอยู่ด้วย
ฟ้องอะมึงอะ
เนี่ยผมจะไปฟ้องอยู่เนี่ยพี่เชียร์คือผม
ฮะ
ตาย
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เจอแน่
ตอนนี้มีอาชีพอะไรที่ทำสบายๆโดยไม่ต้องใช้รถดูดไหม
ไม่มีแล้วอาชีพนะ
ไม่มีเนี่ยเพื่อนเพื่อนถึงสมัครหมอไง
มาแบบขี่รถธรรมดาแล้วไปตกปลาแบบเนี้ยกูอยากโอ้ไอเสียกูโดดโคตรสูงตายแล้ว กูตาย
ปีอ่ะ
ไอเสีย
ในในตังมีตัวอะไร
ไม่มีสักบาท
สี่แสน
กูฝ่าแล้ว
อ๋อ
โอเค
อ๋อกระเยียมไม่ได้ตัวนึงนะ
ไม่ ไม่เมื่อกี้กูวิ่งแช่กูวิ่งไปชนชนขอบอะแล้วกูกระโดด สูงประมาณสักรถ
ฟ้องฟ้องดีไหมตี
รถรถ ไอเสียไอเสีย
เนี่ยผมกำลังจะฟ้องเนี่ยพี่เชียร์
สูงสูงประมาณตึกชั้นหนึ่งอะเอ้ยตึกตึกสามชั้นอะ ว้าวแล้วก็ตกแบะตาย
ตกแบะเลยนะ
แล้ว แม่งสูงชิบหายเลยนั่นเอ้ยกูกดอนุไว้กดบันทึกไว้ บันทึกแม่งเลย